อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาจัดเลย
ป่า เนี่ยป่า
ใช่ หมาก หมากเข้าที่หัว ตายแล้วนะ อ้าวตายพอดี
สวัสดีครับกลับมาแล้วกับ Bacon Jameco Channel นะวันนี้เจมจะมาแนะนำเล่น carry ครับผมที่มี skin เข้ามาใหม่นั่นก็คือทางด้านของ Laville skin ใหม่ครับผม Total Guard นะ ก็คือมันจะกดลดได้ 3 ทีอยู่ที่ดวงของเราจะได้ลดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมเจมได้ที่ลดประมาณ 50 เปอร์นะถ้าดวงดีๆได้ลดถึง 8-90% เลยทีเดียวนะครับผม ซึ่งวันนี้เจมก็จะมาแนะนำนะซึ่งฮีโร่ตัวนี้มันเป็นตัวที่เก่งมากนะผมถ้าแบบว่ามันได้ยืนยิงนะถ้ามีเพื่อนกันดีๆคือมันเฟี้ยวมากเลยนะผมสำหรับตัวนี้เจมแนะนำนะผม แต่ข้อเสียคือมันหนียากนะผมแต่ถ้ามีเพื่อนกันดีๆเราก็สุดยอดไปเลยอะมา item ชิ้นแรกเลยผม item ชิ้นแรกก็จะขึ้นเป็นทางด้านของธนูใหญ่เลยนะ หรือออกถ้าไม่ขึ้นธนูใหญ่ก็ทิ้งรองเท้าเล็กไว้ข้างหนึ่งก็ได้ทำไมถึงต้องออกธนูใหญ่เลยเพราะว่ามันเหมือนทางด้านของฮายาเลยนะผมทางด้านของ Laville ป่าคือ damage ทางด้านของ punish จะถูกลดลงเยอะมากจาก800เหลือประมาณ540ซึ่งเราต้องรีบออกธนู ธนูมันจะช่วยยิ่งยิงยิ่งลดแล้ว Laville เป็นตัวที่ยิงไวมากผมและยิงทีละ3ฮิตเหมือนทางด้านของฮายาเลยก็คือถ้าเราได้ item ชิ้นนี้มันจะฟาร์มไวมากๆนะผม พอเราได้ทางด้านของธนู เสร็จแล้วก็ออกเป็นรองเท้ากันรองเท้ายิงไวนะ เจมจะไม่ได้ออกรองเท้ากันซีซีแล้วเพราะว่าทางด้านของ Laville เนี่ยต้องการคีเจมก็เลยจะออกเป็นทางด้านของคีก่อนเลยเคฟซันติแล้วต่อด้วยสลิกสติงนะผมสลิกสติงถ้ายิงแล้วติดคีเนี่ยมันจะเพิ่มต้านทานสถานะ 35% ก็เหมือนเราออกรองเท้าซีซีนะผมแต่เราต้องได้ยิงนะผมย้ำว่าเราต้องได้ยิงนะชิ้นต่อไปที่เราจะออกก็คือมูลานะผมก็เป็นเซต item สำหรับสายคีนะครับผมปกติอะถ้าเป็น item ธรรมดาเราจะไม่ออกสลิกสติงผมจะเปลี่ยนอันนี้เป็นทางด้านของตีไว แต่ทางด้านของ Laville ตัวมันต้องการพึ่งคีมากผมเจมก็เลยออกเป็นสลิกสติงนะผมแล้วก็ออกมูลาเพื่อเอามาตีตัวแข็งๆนะชิ้นสุดท้ายก็ เป็นดาบ200หรือว่าตายเกิดก็ได้นะผมถ้าการตายคือเอาทางด้านของเกิดมาแต่ถ้าอยากได้แรงเลยก็ดาบ200ครับผมส่วนทางด้าน rune เจมก็ยังคงแนะนำที่จะเป็น rune เดียวนั่นคือ Rampage Spirit Dragon ครับผมก็คือคีแรงนั่นเอง ก็อย่างที่เจมบอกไปคือมันต้องพึ่งคีเจมเลยออก item คี2ชิ้น นะครับผมส่วน spell ก็เป็นปลา มาหาด้านของพลังแฝงครับพลังแฝงเจมจะเน้นแรง5นะครับผม แล้วแต่คนชอบจะเล่นเน้นแรง5หรือว่า2อันไอพลังแฝงอันรองอาจจะเป็นสีฟ้าก็ได้นะผมส่วนเจมจะใส่เป็นนี่อย่างนี้เลย จะใส่เป็นนกกระจิบนะครับผมนั่นก็คือโฮลี่ มันก็คือ Holy Summoner นั่นคือเจาะเกาะนั่นเองช่วยออกมายิงครับผม อันแรกก็คือจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนะผมแล้วก็ได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นอันที่2คือเจาะเกาะอันที่3ก็คือเอาเรียกนกกระจิบมาตีแล้วก็เจาะเกาะนะผมก็คือเน้นแรงมาเลยผมอันที่2เนี่ยถ้าใครอยากได้แรงใช่ไหมก็ให้ออกเป็นอันนี้ไป ใส่เป็น2แดงไปครับผม ใส่เป็น2แดงก็ได้แต่ส่วนเจมใส่เป็นทางด้านของสีฟ้าผม นั่นก็คือมันจะได้แรง1ก็คืออันนี้ครับผมการ Slinger แล้วก็เอามาช่วย1อันก็คือ Recover พัดก็คือเหมือนมีฮิวตลอดเวลาทุก1นาทีนะผม ก็ประมาณนี้สำหรับ rune พลังแฝง item เดี๋ยวไปดูในเกมกันนะว่านกกระจิบลาวิลเจมมันจะได้ยิงหรือเปล่าหรือจะไม่ได้ยิงนะ ไปชมกันเลยครับ
เดี๋ยวผมไปช่วยฟาร์มไป solo queue นาคอสก่อน
ไปปวดก่อนก็ได้ skin นี้สวยจัดนะยิงเป็นหน้าไม้ตุ๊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 แตก กูว่ากูเล่นไม่ดีแน่เลยเน็ตกูไอ้ ping กูไอ้แบตกูเขียวเนี่ย เด็กๆบอกว่าถ้าแบตกูใกล้หมดนะโหดเกิน
ดูดิ solo queue นาคอสแล้วดูดิดูดิ ตายเนี่ยเอาตายเนี่ยเอา
เชี่ยซิปมันทำได้ขนาดนั้นเร็ววะตัวแม่ง และกูไม่เข้าใจคือมันก็สู้ด้วยนะมันโดนไปชุดหนึ่งมันเพราะว่า
เออมันไม่หนี
มันเจ็บแล้วอะ
โดนลิงก์แต่ไม่หนีไงนักรบไง
ดูดิแม่งยิงโคตรเท่เลยยิงหน้าไม้เม็ดโคตรจี้อะ แต่มันไม่ขี่ 100% แล้วนี่หว่าโหฟาร์มโคตรช้าเลยวะ แบทเคลียร์กลางหมดแล้ว โอ้ไม่เป็นไร เราเน้นไวครับผมจังหวะนี้ เราไม่จะฟาร์มไวก็ต่อเมื่อได้นี่นะผมได้ธนูใหญ่นะ มันยิงโคตรเบาเลยวะ งงจัด กลางแม่งเลยเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลเตอร์เลเตอร์
เอาดิ เอาดิ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
กูงงแล้ว ไอ้แหลดมันเล่นอะไรของมันวะ เฮีย
อุ้ยโอมไม่ได้จบเลย
ตอนนี้เราจะฟาร์มไวแล้วผมถ้าลาวิวได้ทางด้านของธนูอ่ะมันจะฟาร์มไวมาก
นครจะเข้าบู
บูมใกล้เกิดละเกิดละ
Solo queue นาคอสดีป่ะ
จะโดนจับ
อาเลเตอร์ดีป่ะ solo queue ไป จับมานะเลเตอร์จับมานะ สองจับเลยสองจับเลยสองจับเลย
ไปอยู่ มีอะไรปะ
หมดแล้วอะผมหมดแล้วอะแต่ว่าเพื่อนมันเอาได้อยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาจัดเนี่ย
สาวจังหวะเนี่ยสาวดิแหลกกูเพิ่งมามึงไปไหนมาเนี่ยเพี้ยน ตอนนี้เราจับตาดูการเล่นของแรดกันดีกว่า เคอันติเป็นคลื่นพลังเอ้ยโดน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 
โป้ง
ต้องรีบผมเราฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนนะ ก่อนมาก่อนมาก่อน รอให้เราได้คีย์ก่อน
วางคอร์สนะ
ไม่น่ามีอะไร
เฮ้ยคอร์สอะไรเนี่ยสเต็ปเองดูติ๊กตอกมากไปปะเนี่ย คอร์สที่ไหน โอ้โหอย่างนี้ก็หนำเลียบตัดกูนึ่งเลยดิ
เฮ้ยสู้ได้นะเนี่ยเบล เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ปล่อยกูออกมาไอ้สัตว์เอ้ย
เอ้ยเอ้ย โอ้ กดลงกดลงไม่ทันกดลงไม่ทัน
นกกระจิบยิงตาย กูดูว่ามึงจะปล่อยแล้วสู้ตรงนั้นเลยเฮียกูเลยไม่ได้กดลง
ไม่ ตอนแรกอาจจะปล่อยแต่มันกด
เพราะไม่งั้นกูยิงกระจายครบเลยไงไอ้เหี้ย
ไม่ลงไงเมื่อกี้
โอ้เล่นเป็นเปล่าวะสีป้าโอ้ วิลเลจซื้อมาปะเนี่ย90
เสียแบบ
เปอร์เนี่ยอยากชอบเลยว่ะ
ต้องทาเดี๋ยวทาแป้งแป๊บนึง
นั่นแน่ด่าแป้งไม่ลื่นเหรอไม่ผิวเหรอ
เออมือมันเหนียวมือมันเหนียว
มีลูทาแป้งก็มา
โป้ง
โดนนะเฮ้ยแหละแล้วดิน้อง มีซิปมีอะไรกูยังชอบเลยไม่เอาเบลลุยดิเฮียพึ่งแลดไม่ได้เลยวะ
อะไร เก็บมาหน้ามา
มันมาเมื่อมันเอาแน่ตรงเนี้ยเอาดิดิดิเบลเบล
เฮ้ย แม่ ยิงไปยิงไป ยิงไป ยิงไป
สู้ เอาเลสไปก็ได้
สู้อยู่แล้วอ่ะอี
โอ้มันแดดหนีเลยวะ เฮ้ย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 
เฮ้ยอะไรอะไรอะอะไรอะ
เอาแม่งดิ อ้าวโดนดิโดนดิโดนสาวดิ
เข้ามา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  เข้ามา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 
แล้วทำไมแบบ skill โดนกูวะ กูมีหน้าไม้อยู่กูมีหน้าไม้อยู่ บอกแล้วหน้าไม้แม่งของจริง เฮ้ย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 
เฮ้ยอะไรอ่ะเอ้าเด็กหายไปละเอ้า
ตายตายอุ้ยเอาสุ่มแรงวะ เฮ้ยเอาแม่งตรงกลางนี่เบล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 
ไม่มีกิ้งกันเฮ้ยมันจับแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้แรด
กลัวไม่ได้ไง
กูไม่ได้กูไม่ได้กดเมื่อกี้มันน่าจะกดแบบย้ำๆ
ผิดครับ ล่างปะ นักรบแล้วว่าเราตอนนี้
ไม่ตายว่ะเชี่ย โดน ไม่โดน
เฮ้ย
โอ้ตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยจบแล้ว เบลบูไว้เอา
รอเลยรอเลย
คี
รอเงี้ยรอเงี้ยแหละ
ไปดาร์กดีกว่าปะเอาดิดิ
มา มาเข้าดีหัว
เฮียเอลสูเล่นดีจัดเลยนะ เฮ้ยเบล
เอ๊ะ มา จับดิ โอ้ย เดี๋ยวโดนล็อก
อ้อมดูยิงมันดิ
อุ้ยเอาเดี๋ยวเอาเลยเอา ตายก็ได้วะกูตายก็ได้
โอ้เบลตายมึงตายกูก็ถอยแล้ว เชี่ยแม่งซอยไวจัด เราวิ่งก็เป็นถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ยังเก่งอยู่นะแต่มันข้อเสียมันคือฟาร์มช้าแต่ถ้ามันได้ยิงบอกเลยแล้วเอายิ่งเอานกกระจิบไปด้วยนะแม่งร้องรับรองว่าซิ่งดูดิ damage ไหลเป็นน้ำกอกอะ อยากได้นี่ก่อนวะ
เฮ้ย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  ตายนะ
ร้อย
อ้าวจับกูอีก
ดูดิดูดิดูดิเจ็ดลูก ที่ตัวแม่งเฟี้ยวจัดเลยวะ
เขาตั้งข้าง
ก็ถือว่ายังเล่นได้หรอไม่มีคีมนะอันนี้ปาป้อมไปเอา dark แล้วปล่อยบนจบสวยงาม สวยงามตามท้องร่อง กูว่าข้างล่างตายปะกูว่าเราไม่ต้องเล่นแล้วล่ะกูดูจากสภาพ เฮ้ยเหลือกูเล่นมั่ง
รอไงเราก็ เราแบบจากตรงนี้ไปข้างล่างเลยปะล่ะ
ไปดิไปดิพี่เหลี่ยมนุกเหลี่ยมนุกไปเบล เย็ดเคเหลี่ยมไหนเนี่ยเบล
นี่ไงเหลี่ยมนี้ไงู
เย็ดล
โอ้
มาดิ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 เหลี่ยมนุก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 
ใจ ไง ได้อยู่อะก็ได้อยู่อะ
ไอ้เหี้ยเหลี่ยมนุกว่ะเหลี่ยมนุกแม่งของจริงไอ้เหี้ยเหลี่ยมนุกแม่งของจริง เย็ดลูเหลี่ยมนุกแม่งของจริง
อย่าเพิ่งจบเพื่อน
คือเมื่อกี้เป็นไง damage ไหลเป็นน้ำแบบว่าไหลเป็นน้ำกอกอะ เชี่ยเหลี่ยมนุกแม่งของจริง เย็ดเค กูนึกว่ามึงจะฟรีข้ามขื่อแล้วไปชิงป้อมใหญ่เย็ดเคชิงเหลี่ยมบนซะ
ไม่ มัน
อ๋อมันไม่ลงล็อกจ้ะมันไม่ลงล็อกจ้ะ
รู้องศา รู้องศา ใช่ใช่รู้องศาคำนวณมาแล้วไง
เย็ดเค
นี่
เฮียโคตรเฟี้ยวเหลี่ยมนุก <laughs> เหลี่ยมนุกไอ้เหี้ย ก็เรียบร้อยนะผมจบลงไปแล้วกับทางด้านของราวิลป่าเดี๋ยวจะปิดกล้องดูนี่ครับผลสกอร์ก็คือ 12-08 นะผมอันนี้เจมก็กด2มากับเพื่อนนะผม ก็ไอ้บ้าอย่างที่เจมบอกเลยก็คือถ้าลาวิลได้ของประมาณ3ชิ้นนะคือคีธนูแล้วก็ได้ทางด้านของสลิกสติง แค่นี้มันก็ยิงทางด้านของพวกตัวบางเนี่ยร้องแล้วนะผมแต่ถ้าอยากจะได้ยิงแทงก็คือมันต้องรอชิ้น5นั่นก็คือทางด้านของมูลามาคือจะยิงเข้าทุกตัวคือทางด้านของนี่โดนก็ร้องแล้วผม ล็อกซี่โดนนัดละ500 3นัดก็1,500เลยนะแล้วมันยิงแบบรัวมากจับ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 โอ้ยแตกกันเละเทะกันเลยทีเดียวก็เห็นป่ะก็อย่างที่เจมบอกเราต้องรีบขึ้นธนูให้ได้ไวที่สุดนะผมมันจะฟาร์มแบบไหลอะไหลมากๆเลยนะผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ๊กกี้กุ๊กกี้แหบช่องของเจมด้วยนะผมถ้าใครอยากดูตัวอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะผมเดี๋ยวเจมจะทำมาให้ดู ละกันนะ ส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ